ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จินตนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ลุ่มน้ำนัมมทาของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ บทที่ 13 พระโพธิสัตว์ คติธรรมประจำบท ดอกบัวเป็นเครื่องหมายของปัญญา ผู้นั่งนอนยืนเดินเหนือดอกบัว คือท่านผู้มีปัญญากำกับทุกอิริยาบถ ความดีที่เกิดขึ้นเนื่องมาจากกิเลส เป็นความดีชั้นรอง ผู้ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์นั้นที่แท้ก็เพื่อทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้มากๆ ผู้ใดไม่สามารถปฏิบัติได้เหมือนพระโพธิสัตว์อย่างสมบูรณ์ ก็ควรทำตามในบางข้อที่พอทำได้ ครั้นถึงราตรีที่ห้ามหาอำมาตย์ฝ่ายราชโกษะ คือพระคลังหลวงได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดการแสดง เริ่มต้นด้วยมหาอำมาตย์ออกมาถวายบังคมและกราบทูลเช่นเคย เรื่องที่จะแสดงในราตรีนี้ ให้มีนามว่าพระโพธิสัตว์ เมื่อมหาอำมาตย์ถอยเข้าไปแล้ว สานิคือม่านเปิดออก ก็ปรากฏเป็นดอกปทุม บัวหลวงขนาดใหญ่ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นล่างสูงขึ้น กลีบใหญ่ค่อยๆเผยแย้มและบานออกเต็มที่ แม้จะรู้กันทั่วไปว่า บัวนั้นทำด้วยกระดาษย้อมสีชมพูและมีสายกลไกชักให้คลี่บานได้ แต่ผู้ดูก็สนใจและนึกชมเชยความคิดของผู้จัดทำอยู่เป็นอันมาก เมื่อดอกบัวบานเต็มที่แล้ว เสียงดนตรีซึ่งดังแผ่วๆแต่เบื้องแรกก็ดังขึ้น แล้วเสียงก็แผ่วลงอีก มีเสียงร้องของคนหลายคนภายในม่านชัดเจนและไพเราะ มีใจความว่า ดอกบัวเป็นเครื่องหมายของปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงแห่งสิ่งทั้งปวง ในหมู่คนที่ตื่นทำการใดๆ ได้พูดอะไรได้ และคิดอะไรก็ได้นั้น มีอยู่เป็นอันมาก ที่ชื่อว่าเป็นคนหลับ เพราะเขาเหล่านั้นขาดสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่ง คือปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงแห่งสิ่งทั้งปวง ท่านผู้นั่งเหนือดอกบัว นอนเหนือดอกบัว เดินและยืนเหนือดอกบัว คือท่านผู้มีปัญญากำกับอยู่ทุกอิริยาบถ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการพระผู้มีพระภาค ผู้มีพระอิริยาบถเหนือดอกบัว คือท่านผู้ตื่นในท่ามกลางผู้หลับทั้งหลายพระองค์นั้น ทันทีที่บทร้องมาถึงตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปปรากฏขึ้นมาในใจกลางของดอกบัวนั้น ทำความสนใจให้แก่ผู้ดูในความคิดประดิษฐ์เครื่องกลไกเป็นอันมาก แต่ก่อนที่เสียงดนตรีจะหยุด ม่านก็เลื่อนลงมาปิดได้จังหวะพอดีกับเสียงเงียบหายไปแห่งราตรี ครั้นแล้วม่านก็ยกขึ้นอีก คราวนี้ดอกบัวหายไป กลายเป็นท้องพระโรงของพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง พระราชาตรัสในท่ามกลางอำมาตย์ราชบริพารว่า เราได้ไปพบพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ได้สดับคำชี้แจงเรื่องพระโพธิสัตว์แล้ว มีความเลื่อมใสศรัทธาใคร่จะบูชาผู้ที่ตั้งใจแน่วแน่บำเพ็ญโพธิสัตวจริยา จึงขอให้มหาอำมาตย์ฝ่ายแจ้งความออกหมายประกาศว่า ถ้าผู้ใดบำเพ็ญบารมี10ประการ มีทาน ศีล เป็นต้น จนปรากฏเป็นที่เลื่อมใสเด่นกว่าคนอื่น เราจะบูชาด้วยราชสมบัติกึ่งหนึ่ง ต่อมาเมื่อคนทั้งหลายทราบประกาศนั้นแล้ว ก็มีผู้สนใจไต่ถามกันมากถึงเรื่องบารมี คือคุณธรรมที่ให้ถึงฝั่ง10ประการ พระราชาก็ทรงจัดอำมาตย์ผู้ได้รับการฝึกฝนแล้ว ให้ออกชี้แจงความหมายของบารมี10ประการนั้นอย่างถี่ถ้วน นอกจากนั้นยังมีนัดหมายให้มหาชนไปประชุมกันในที่แห่งหนึ่ง แล้วให้อำมาตย์10คน เปลี่ยนกันชี้แจงบารมี10ประการคนละข้อ ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เป็นที่เบื่อหน่ายแก่ผู้ฟัง และเพื่อให้จำได้ ได้มีผู้ผูกเป็นคำสั้นๆ คล้องจองดังนี้ ทานัง สีลัญจะ เนกขัมมัง ปัญญา วิริยัญจะ ปัญจมัง ขันติ สัจจะมทิฏฐานัง เมตตุเปกขา อิเม ทะสะ หมายเหตุบารมี10ประการคือ 1. ทาน การให้ปัน 2. ศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย 3. เนกขัมมะ การออกบวชหรือออกจากกิเลส 4. ปัญญา ความรู้เท่าทันความจริง 5. วิริยะ ความเพียร 6. ขันติ ความอดทน 7. สัจจะ ความจริง 8. อธิษฐาน ตั้งใจมั่นไม่กลับกลอก 9. เมตตา ไมตรีจิตคิดจะให้สัตว์ทั้งปวงเป็นสุข 10. อุเบกขา วางใจเป็นกลาง มีเสียงดนตรีดังมาจากข้างในเบาๆ แล้วก็มีการร้องหัวข้อบารมีทั้ง10พร้อมๆกันของหมู่ชนกลุ่มใหญ่ ครั้งนั้นความนิยมในศีลธรรมก็เกิดขึ้นในหมู่มหาชน เมื่อได้สดับหลัก10ประการแห่งจริยาของพระโพธิสัตว์ มีชนเป็นอันมากตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ด้วยหวังว่าบางทีอาจจะได้สมบัติกึ่งพระนครก็ได้ ต่อมามิช้าก็มีประกาศจากราชสำนักว่าในวันเพ็ญแห่งเดือนเวสาขะ คืออีก4 เดือนถัดจากวันประกาศ ขอให้ผู้บำเพ็ญบารมีไปประชุมกันที่พระลานหลวง เพื่อจะได้มีการสอบสวนคัดเลือกผู้ได้รับพระราชทานรางวัลต่อไป บางคนคิดว่าข้อสำคัญจะต้องมีพยานว่าตนทำดีแค่ไหน ก็ตั้งหน้าซักซ้อมพยานไว้มากคน เพื่อให้สรรเสริญว่าตนได้บำเพ็ญบารมีครบ10ประการอย่างสมบูรณ์ บางคนคิดว่าให้คนส่วนใหญ่ได้เห็นการกระทำของตนจะได้ผลดีกว่า ก็เที่ยวปรากฏตามถนนสี่แพร่งที่คนทั้งหลายผ่านไปมามากๆ ทำเป็นนั่งขัดสมาธิ หลับตาและนานๆก็รีลืมตาดูขึ้นสักครั้งหนึ่ง ว่ามีใครสนใจมองตนบ้างหรือไม่ บางคนเขียนป้ายปิดไว้ที่หน้าบ้านประกาศตนว่าเป็นผู้บำเพ็ญจริยาของพระโพธิสัตว์ ผู้ใดเดือดร้อนจะให้ช่วยในเรื่องอะไร ก็ให้มาหาขอความช่วยเหลือได้ บางคนมีความคิดพิสดารออกไปว่าผู้ใหญ่ย่อมไม่สำคัญเท่าเด็กๆ ทำอย่างไรจะให้เด็กๆรักใคร่ได้ เด็กก็จะจูงผู้ใหญ่ให้มานิยมไปเอง จึงลงทุนทำของเล่นจำนวนมากเที่ยวแจกเด็กในที่ต่างๆ เวลาไปไหนๆก็มีเด็กตามขอของเล่นเป็นกลุ่มๆ ยิ่งใกล้กำหนดวันเพ็ญเดือนเวสาขะเข้ามา ก็ดูเหมือนจะมีคนเจ้าความคิดดัดแปลงวิธีการต่างๆ ให้คนทั้งหลายนิยมรักใคร่และช่วยลงความเห็นว่าตนบำเพ็ญโพธิสัตวจริยาอย่างสมบูรณ์ และบางคนถึงขนาดโกนศีรษะครึ่งหนึ่งให้เป็นที่สะดุดตาแล้วเขียนป้ายติดไว้ว่าอุเบกขา เป็นเชิงแสดงว่าวางใจเฉยได้ไม่หวั่นไหวแม้จะโกนศีรษะไปแล้วครึ่งหนึ่งก็ตาม แท้จริงพระราชาทรงทราบดีว่าโพธิสัตวจริยานั้นคืออะไรและเพื่ออะไร แต่ทรงมุ่งหมายจะให้มหาชนได้ทราบรายละเอียดแห่งโพธิสัตวจริยานั้นประการหนึ่ง กับอีกประการหนึ่ง เพื่อให้มหาชนได้ซาบซึ้งในความมุ่งหมายที่แท้จริงแห่งจริยานั้น จึงทรงจัดให้มีการประกาศ การสั่งสอนชี้แจงในที่ต่างๆ และพระราชาเองก็ทรงปลอมพระองค์ เที่ยวสอบดูบุคคลผู้ประกาศตนว่าบำเพ็ญจริยาของพระโพธิสัตว์ในที่ต่างๆ ด้วยความสนพระราชหฤทัย เมื่อเสด็จเที่ยวไปในที่ต่างๆหลายแห่งก็ทรงพบว่าการที่ทรงให้ประกาศเรื่องบารมี10ประการนั้นไม่ไร้ผล เพราะมิใช่มีแต่คนที่มุ่งหมายจริงจังในราชสมบัติกึ่งพระนครเท่านั้น แม้ผู้ที่ศึกษาให้รู้ความหมายที่แท้จริงของคุณธรรมเหล่านั้น แล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยเห็นดีเห็นชอบในคุณงามความดีด้วยน้ำใสใจจริงของตนเองก็มีอยู่ นอกจากนั้นก็ยังมีบุคคลอีกประเภทหนึ่ง ที่ไม่มุ่งหมายอะไรมากไปกว่า เที่ยวหาความสุขใจด้วยการซักถาม เมื่อมีการพูดการอธิบายในที่ต่างๆ บ่ายวันหนึ่งในฤดูร้อน ขณะที่คนทั้งหลายไปชุมนุมกันที่ร่มเงาใต้ต้นนิโครธใหญ่ ริมฝั่งน้ำอันมีหาดทรายเป็นแนวยาวไปนั้น ก็มีคณะผู้ต้องการหาพยานในการบำเพ็ญบารมี ไปแสดงตนยืนบนตั่งให้คนทั้งหลายเห็น แล้วประกาศชื่อและโคตรของตน พร้อมทั้งชี้แจงว่าตนได้บำเพ็ญบารมี10ประการครบถ้วนแล้ว อย่างไรเป็นข้อๆไป ในขณะนั้นก็มีเสียงถามขึ้นมาว่า ท่านผู้เจริญ ผู้ตัดสินว่าใครเป็นผู้ควรได้รับรางวัลนั้น คืออำมาตย์ผู้ทรงคุณวุฒิของพระราชา และในที่สุดพระราชาจะต้องทรงเห็นชอบด้วยจึงจะได้ จะมีประโยชน์อะไรที่ท่านมาอ้างสรรพคุณของตนเองในหมู่มหาชนเช่นนี้ ทั้งที่ไม่มีอำมาตย์ของพระราชาอยู่ในที่นี้เลย ชายผู้นั้นตอบว่า ท่านผู้เจริญ มหาชนย่อมเป็นพยานสำคัญ ย่อมช่วยให้ความจริงปรากฏชัด ข้าพเจ้าจึงแสดงตนต่อมหาชนเพื่อให้รับทราบเรื่องนี้ไว้ มีเสียงสอดขึ้นอีกว่า ท่านผู้เจริญ การบำเพ็ญคุณความดีนั้นต้องอวดอ้างกันด้วยหรือ ทำให้ข้าพเจ้าสงสัยว่าถ้าไม่มีประกาศรางวัลราชสมบัติกึ่งพระนครแล้ว ท่านจะบำเพ็ญบารมีเหล่านี้หรือไม่ ชายผู้นั้นตอบว่า ท่านผู้เจริญ ถ้าได้ราชสมบัติก็จะเป็นประโยชน์ให้ได้บำเพ็ญบารมียิ่งขึ้น มีเสียงสอดขึ้นอีกว่า ราชสมบัตินั้นคงจะช่วยให้ท่านบำเพ็ญทานบารมีได้ แต่เนกขัมมะคือการออกบวชหรือออกจากกิเลสเล่า ท่านจะบำเพ็ญได้หรือ แล้วก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นในหมู่มหาชนนั้น ชายผู้นั้นไม่ยอมจำนนคงตอบต่อไปว่า เนกขัมมะคือการออกบวชหรือออกจากกิเลสนั้นไม่ใช่เพียงเพศภายนอก แต่สำคัญที่ใจ ถ้าใจออกจากกิเลสก็เป็นเนกขัมมะที่แท้จริง แต่ถ้าใจยังอยากได้ราชสมบัติอยู่จะเป็นเนกขัมมะหรือไม่ มีเสียงค้านขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะชอบใจของคนที่ยืนดูอยู่ ในที่สุดวันสำคัญก็มาถึง พระลานหลวงเนืองแน่นด้วยผู้ที่ไปประชุมกัน มีทั้งผู้อยากดูว่าใครจะได้รับรางวัลราชสมบัติกึ่งพระนคร มีทั้งผู้แข่งขันขอเข้ารับรางวัล มีราชบุรุษผู้รับจดบัญชีบุคคลผู้ขอรับรางวัลมากมายหลายกลุ่ม ทำงานอย่างหนักตั้งแต่เช้าจนเที่ยงวัน พ้นจากนั้นจะมีการพิจารณาและประกาศผลในเวลาบ่าย ครั้นถึงเวลาบ่ายแดดอ่อน มหาอมาตย์ผู้เป็นประธานในการนี้ก็ประกาศด้วยเสียงอันดังว่า การตัดสินได้กระทำเสร็จแล้ว คือผู้ที่มาลงชื่อขอรับรางวัลในวันนี้ไม่มีใครได้รับการพิจารณาเลย เพราะแสดงว่ามิได้บำเพ็ญบารมีด้วยบริสุทธิ์ใจ แต่มีความอยากได้คือโลภะเป็นตัวนำ แม้กระนั้น พระราชาก็ทรงพอพระราชหฤทัยที่ท่านทั้งหลายสนใจในคุณงามความดี คือทรงยอมรับว่าความโลภแม้เป็นความชั่ว แต่ก็จูงให้เกิดความดีได้ เช่นโลภอยากจะได้ทรัพย์ อยากได้สวรรค์เป็นต้น แล้วบำเพ็ญทานรักษาศีล แต่ความดีอย่างนี้ยังเป็นความดีชั้นรอง จึงพระราชทานผ้าคู่และเงิน10 กหาปณะแก่ทุกคนผู้มาลงชื่อขอรับรางวัลนั้น ส่วนบุคคลผู้ควรได้รับพระราชทานสมบัติกึ่งพระนครนั้นเป็นผู้ที่พระราชาเสด็จเที่ยวสังเกตดูด้วยพระองค์เอง ทรงพบแล้วและให้เชิญมาณที่นี้ ก่อนที่จะมีพิธีมอบราชสมบัติกึ่งพระนครนั้น พระราชาได้ทรงขอร้องให้ท่านผู้จะได้รับพระราชทานรางวัล กล่าวคำชี้แจงเรื่องบารมีหรือโพธิสัตวจริยาแก่ท่านทั้งหลายก่อน มีเสียงอื้ออึงและเบียดเสียดกันยิ่งขึ้นเพื่อจะดูว่าผู้นั้นเป็นใคร ครั้นแล้วอำมาตย์จึงประกาศนามว่า ผู้นั้นคือโสมทัตผู้เป็นบุตรของชาวนาแต่มาศึกษาอักขระสมัยในพระนคร แล้วออกไปประกอบอาชีพเป็นครูสอนอักขระสมัยใกล้ประตูเมืองนอกพระนคร ท่านโสมทัตผู้นี้เป็นผู้ที่พระราชาทรงเลือกแล้วด้วยพระองค์เอง ขอท่านทั้งหลายจงฟังคำชี้แจงของท่านโสมทัตณบัดนี้ มหาอมาตย์นำชายหนุ่มผู้มีนามว่าโสมทัตให้ยืนขึ้นบนยกพื้นสูงให้มหาชนได้เห็นทั่วกัน แล้วโสมทัตก็กล่าวขึ้นด้วยเสียงกังวานชัดเจนว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ได้คาดว่าจะได้รับพระมหากรุณาให้ตามมารับรางวัลในวันนี้ เพราะข้าพเจ้าตั้งใจไว้ว่าจะไม่มา เนื่องด้วยพิจารณาเห็นว่าการที่ทรงพระกรุณาประกาศหลักหรือบารมี10ประการ อันเป็นคุณธรรมที่ประเสริฐยิ่งให้เราทั้งหลายได้ทราบและรับไว้ปฏิบัตินั้น ก็เป็นรางวัลอันสูงยิ่งอยู่แล้ว อันหนึ่ง เนื่องจากพระราชาทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าชี้แจงแก่ท่านทั้งหลายถึงเรื่องบารมี10ประการอีกครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงขอชี้แจงหลักสำคัญดังจะกล่าวต่อไป ท่านผู้เจริญทั้งหลาย บารมี10ประการคือคุณธรรม10ข้อที่ผู้ปรารถนาจะเป็นโพธิสัตว์พึงบำเพ็ญ เพื่อเป็นกำลังส่งเสริมให้ได้บรรลุพระโพธิญาณคือการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณธรรม10ประการนั้น ราชบุรุษผู้ได้รับการฝึกฝนดีได้อธิบายไว้เป็นอย่างดีแล้ว แก่ท่านทั้งหลายในที่ประชุมนั้นๆ แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความมุ่งหมายในการเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์นั้น มิใช่เพื่อได้รับทรัพย์สมบัติ มิใช่เพื่อความเป็นผู้ยิ่งใหญ่ มิใช่เพื่อความเป็นผู้มีชื่อเสียง แต่แท้จริงเพื่อสามารถบำเพ็ญประโยชน์แก่มหาชนมากที่สุดที่จะมากได้ โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน และไม่พรั่นพรึงต่อความทุกข์ยากที่ตนจะพึงได้รับ ผู้ใดปลงใจว่าจะยอมต่อสู้กับความยากลำบาก เพื่อให้มีโอกาสช่วยผู้อื่นที่มีทุกข์ให้พ้นทุกข์ ช่วยผู้ยังเวียนว่ายในมหาสมุทรคือความวนเวียนหาที่สุดมิได้ ให้เข้าถึงฝั่งแห่งการตรัสรู้ความจริง ผู้นั้นจึงนับว่าปลงใจถูกต้องในการบำเพ็ญโพธิสัตวจริยา ก็เมื่อความมุ่งหมายสำคัญอยู่ที่ความเป็นผู้สามารถช่วยผู้อื่นได้เช่นนี้ การบำเพ็ญจริยาของพระโพธิสัตว์อย่างถูกต้อง จึงไม่ได้มีการแฝงความเห็นแก่ตัวใดๆ เพราะผู้นั้นได้ตกลงใจแล้วว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายรวมกันทั้งโลก ก็ไม่เท่ากับการได้มีโอกาสช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ได้ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้ใดแม้ไม่สามารถบำเพ็ญจริยาของพระโพธิสัตว์อย่างสมบูรณ์ เพียงแต่ผู้นั้นไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม เป็นผู้ดำรงชีวิตอยู่ โดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อน มีโอกาสจะช่วยเพื่อนมนุษย์และสัตว์ได้ด้วยประการใดๆ ก็ไม่ละโอกาสแล้ว ผู้นั้นก็ชื่อว่าได้เจริญรอยตามพระโพธิสัตว์ เป็นผู้ควรแก่การสรรเสริญอย่างยิ่งแล้ว หลักธรรมในพระพุทธศาสนามีให้ผู้ปฏิบัติเลือกได้ตั้งแต่อย่างต่ำจนถึงอย่างสูง นี้คือความเข้าใจของข้าพเจ้าในเรื่องที่พระราชามีพระราชประสงค์ให้ข้าพเจ้าประกาศแก่ท่านทั้งหลายในบัดนี้ เมื่อกล่าวจบแล้วก็แสดงคารวะมหาชนโดยหันหน้าไปรอบๆทำอัญชลี พระราชาเสด็จขึ้นไปบนยกพื้น ทรงประคองพระเต้าทอง หลั่งสุคันธวารีลงในมือของโสมทัต เป็นสัญลักษณ์แห่งการพระราชทานสมบัติกึ่งหนึ่งแก่ชายผู้ตั้งอยู่ในคุณธรรมผู้นั้น ครั้นแล้วในท่ามกลางความประหลาดใจของคนทั้งหลาย โสมทัตกราบพระบาทของพระราชา แล้วประกาศด้วยเสียงอันดังว่า ราชสมบัติกึ่งหนึ่งที่พระราชทานนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอรับไว้ด้วยคารวะอย่างสูงยิ่ง และขอพระราชทานถวายคืนในโอกาสเดียวกันนี้ เพื่อบูชาพระคุณธรรมที่ทรงมุ่งหมายให้มหาชน ตั้งอยู่ในศีลธรรมเป็นข้อใหญ่ ถึงกับทรงยอมสละราชสมบัติ เพื่อแลกกับการที่คนทั้งหลายมีคุณงามความดี พระจริยานี้เป็นโพธิสัตวจริยาที่สูงยิ่งกว่าที่ข้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญเสียอีก ขอจงทรงพระกรุณารับเพื่อเป็นทิฏฐานุคติของคนทั้งหลายสืบไป พระราชาทรงเต็มตื้นด้วยปีติโสมนัส วางพระหัตถ์ลงบนบ่าของโสมทัตแล้วสวมกอด ก็พอดีสานิเลื่อนลงมา มีเสียงดนตรีดังขึ้น แสดงว่าหมดเรื่องที่เป็นคติธรรมประจำราตรีที่5แต่เพียงนี้ กลับมาติดตามรับฟังลุ่มน้ำนัมมทาของท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ